อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และลูกๆ หลานๆ ทุกๆคน สำหรับเช้าวันนี้เราได้เข้ามาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะเข้ามาและนั่งลงสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระวจนะที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่พวกเราจะรับฟัง ขอให้พวกเราทุกคนได้สงบจิตสงบใจ และอธิษฐานสารภาพบาปต่อพระองค์ที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี และได้ทำบาปต่อผู้อื่น ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับเช้านี้วันที่ 28 กรกฎาคม พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ย จงให้ความรักของเราซึมซับเข้าไปในทุกส่วนของความเป็นมนุษย์ของเจ้า จงอย่าได้ปิดกั้นตัวเองจากเสียงเราเลย เรารู้จักเจ้าเป็นอย่างดี ทั้งภายนอกและภายใน ดังนั้นอย่าพยายามที่จะซ่อนตัวตนที่แท้จริงของเจ้าจากเราลูกเอ๋ย บาดแผลที่ถูกปิดซ่อนจากความรักของเราจะปรัดหนอง และความบาปที่ถูกซ่อนไว้จากเราจะมีอำนาจควบคุมเจ้าโดยที่เจ้าไม่รู้ตัว ลูกที่รักเอ๋ย จงเปิดใจของเจ้าเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงจากเราจงยอมให้แสงสว่างแห่งความรักของเราตรวจค้นจิตใจของเจ้าและทำลายทุกความกลัวที่ซ่อนอยู่เสีย การที่ทำเช่นนี้ได้นั้นจำต้องอาศัยเวลาเพียงลำพังกับเราให้ความรักของเราไหลท่วมท้นในส่วนลึกที่สุดของเจ้าจงดื่มด่ำอยู่ในความรักที่สมบูรณ์ของเราเถิด เพราะความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ขับไล่ความกลัวออกไปเสีย อาเมน สดุดีบทที่ 139 ข้อ 1 ถึงข้อ 4 ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ได้ทรงตรวจตรา จิตใจของข้าพระองค์ และข้าพระองค์ทรง และพระองค์ทรงรู้จักข้าพระองค์ พระองค์ทรงทราบเมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้น พระองค์ทรงประจักษ์ความคิด ของข้าพระองค์แต่ไกล พระองค์ทรงหยั่งรู้วิถีทางและการหยุดพักของข้าพระองค์ พระองค์ทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ข้าแต่พระองค์พระผู้เป็นเจ้าก่อนที่ ข้าพระองค์จะเอ่ยปาก พระองค์ก็ทรงทราบความทั้งสิ้นแล้ว สดุดีบทที่ 139 ข้อ 23 24 ในความรักไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์ย่อมขจัดความกลัวออกไป เพราะความกลัวเกี่ยวข้องกับการลงโทษ ผู้ที่กลัวแล้วก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงตรวจตาดูเถิด และทรงทราบจิตใจของข้าพระองค์ ขอทรงตรวจสอบและประจักษ์แจ้งความ คิดกระวนกระวายของข้าพระองค์ โปรดดูว่ามีสิ่งใดบ้างในตัวข้าพระองค์ ซึ่งไม่เป็นที่พอพระทัย และขอทรงนำข้าพระองค์ไปตาม วิถีนิรันดร์ 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 18 ในความรักไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์ย่อมขจัดความกลัวออกไป เพราะความกลัวเกี่ยวข้องกับการลงโทษ ผู้ที่กลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคน ซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงตรัสว่าลูกที่รักเอ๋ยจงเปิดใจของเจ้าเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงจากเรา จงยอมให้แสงสว่างแห่งความรักของเรา ตรวจค้นจิตใจของเจ้า พระองค์ทรงรักและห่วงใยพวกเราทุกคน ที่จะ คอยดูแลและตักเตือนเราเสมอ เพราะความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ขับไล่ความกลัวออกไปเสียหมด อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมา สาธุการแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้สร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกและทุกสิ่ง ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าวันนี้ข้าพระองค์จะทำสิ่งใดสำเร็จหรือไม่ ข้าพระองค์ต้องการแน่ใจว่าข้าพระองค์ ข้าพระองค์ต้องการแน่ใจว่าข้าพระองค์ได้ให้เวลาแก่ความรักพระองค์และคนอื่นเพราะว่ามันคือความหมายทั้งหมดของชีวิตข้าพระองค์ ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงโปรดเมตตาที่จะอยู่กับลูกทุกคนโปรดให้สิ่งนี้เพื่อทำให้ ข้าพระองค์เป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นอาเมนพระบิดาเจ้าข้า ลูกกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาคอยดูแลตักเตือนลูกตลอดมาไม่เคยทอดทิ้งแม้นยามจะทุกข์หรือยามสุขพระองค์ก็อยู่กับเราเสมอ พี่น้องคะขอให้พวกเรานั้นที่จะพร้อมใจกัน อธิษฐานขอให้พระองค์ได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกให้หลุดพ้นจากภัยจากธรรมชาติที่ร้ายแรงและภัยจากสงครามซึ่งกำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย และ กัมพูชาประเทศอิสราเอลที่กำลังได้รับภัยจากศึกสงครามครั้งนี้ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาให้ สงครามนี้ยุติลงที่จะไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดต้องเสียชีวิตขอพระองค์ได้โปรดเมตตาช่วย มนุษย์ทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอให้สิ่งร้ายๆนั้นได้ จากไปที่มันจะไม่กลับมาทำลายประเทศหนึ่งประเทศใดอีกพระองค์เจ้าข้าลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงเมตตาตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคน ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทาง ที่ดีพระองค์เจ้าข้าขอให้พระองค์นั้นได้ทรง อยู่กับลูกทุกคนตลอดไปลูกทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาของพระองค์ และจะเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ